เบาๆเอ้ยอย่ากินเยอะนะกูต้อง
โคตรอร่อยเลย
เอามัน
กินโคตรง่ายเลย
ของกู
บราวน์ชูก้าเป็นร้านที่แบบเป็นแจ๊สบาร์
เป็นแจ๊ส สปุกนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊ก
ไปเอากุ๊กกุ๊ก ก็มีโทรศัพท์เข้ามาเป็นเบอร์ภรรยาก็เลยไม่รับ หลังจากสายแรกที่โทรมาก็พี่ประมาณนะเกือบ60 สายก็คือสุดท้ายแล้วผมก็เลือกที่ตัดสินใจที่ผมไม่กลับบ้าน โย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 
โอ้โห
เฮ้
โอ้โห
ผมรอนี้ EP นี้มาอย่างยาวนาน
ครับเข้าใจไอ้รูปหล่อแหมมึงคึกเหลือเกินนะ
ไม่ ที่ผมคึกขนาดนี้เพราะผมรอคุณเรานัด
ฮะ
2 ทุ่มไม่น่าเชื่อนะแค่เรารวมตัวแค่จะพาเพื่อนรักผมมากินดื่มในไลฟ์เนี่ยฝนตกหาใหญ่ทั่วกรุงเทพเดี๋ยวจะบอก
ไม่เป็นคนที่ไม่ชอบในการเที่ยวกลางคืน แล้วเมื่อกี้นี่เรานัดที่นานา
ใช่ ใช่
ผมไปอีกนานาหนึ่ง
นานาสุขุมวิท
ใช่ เอ๊ะ
<laughs> ไม่ใช่นะวันนี้ที่เรานัดมาเนี่ยจะมา nightlife ที่นานาเยาวราช เขาเรียกว่าวงเวียน22
นานา วงเวียน22
นี่ซอยนานาคือท่านนัดต้องบอกนะว่าเราไม่ได้อยู่สุขุมวิทเพราะวันนี้ผมมารอคุณ2 ชั่วโมงเนี่ย
ทำไมมาเร็วขนาดนี้
ทางร้านปลาเฮ้าเนี่ยเขาก็ดูแลผมประมาณ3 แก้วละ
ละมุดนะ
ละมุดจี้ <laughs> จริงๆคือวันนี้เราไป3ร้านเดี๋ยวบอกคุณผู้ชมก่อน
<laughs> ทำไมเลยนี่คือนี่เป็นซอยแห่งการท่องเที่ยวดื่มหรือไง
คือเราไม่ได้ดื่มกันนานแล้วเพื่อน <laughs> ขอจับหน่อยขอจับหน่อย
ใครเคยดื่มกับมึงเอางี้ดีกว่า
คุณเคยดื่มกับผม
โอ้นานแล้วเพื่อนเลย
คือที่เนี่ยต้องบอกว่าปกติเราสองคนไม่ค่อยได้ดื่มกันแต่ว่าที่มาที่เนี่ยเพราะมีเพื่อนมาเปิดร้านอยู่ในซอยนี้ซอยนี้ต้องบอกว่ามันเป็นซอยเก่าแก่จริงๆซอยนี้เป็นซอยของครอบครัวตระกูลนานานี่เล่าไปอย่างนั้นเลย
เหรอ
คือเป็นครอบครัวที่ดูแลมาตั้งแต่ยุครัชกาลนะผมไม่แน่ใจน่าจะมีตั้งแต่รัชกาลที่5รัชกาลที่ 6ประมาณนั้นเลยใช่
ไอ้ดีมัน โอ้เป็นตระกูลเก่าแก่ เดี๋ยวนะ
ฮะ
มึงเล่าจะมีความรู้ขนาดนี้เหรอไปเรื่อยๆไปเรื่อยเพื่อน
<laughs> อย่าขัดดิอย่าขัดดิอันนี้ฟังไปฟังผ่านๆนะเพราะว่าผมก็พูดไปเรื่อย
ก็คือฟังมาจากขี้เมาอีกทีนึง
<laughs> ใช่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 
เป็นประวัติที่เขาเล่าต่อๆกันมา
เป็นตึกเก่าที่ปกติเขาว่า
ฮะ
หน้าร้านก็มีขายของทั่วไป
ขายของก็ยังมีชุมชนที่คนอยู่ใช่ไหมนี่อย่างนี่
เป็นชุมชนเป็นชุมชนเป็นชุมชนชาวจีน
เดี๋ยวผมรอร้านล้างฟิล์มผมถึงแล้ว
<laughs> อ๋อร้านฟิล์มอยู่ในนี้เหรอ
ปัตตานีอยู่นี่
ใครจะมาเปิดให้มึงล้างตอนนี้เดี๋ยวค่อยไปล้าง
เดี๋ยวผมนั่งคุยเรื่องกล้องกับเขารอ
แต่ซอยนี้มึงก็เคยเข้ากับกู
ไม่ใช่ไม่นู่น อะไรทำปาลูกดอกใส่มึงหรือไง
<laughs> แต่ตอนนี้มันกลายเป็นแบบ
แล้วไงแล้วนี้ก็คือเป็น community
เป็นแหล่งเที่ยว community แหล่งใหม่ของวัยรุ่นแต่ว่าโซนนี้มันเป็นโซนที่ฝรั่งเยอะหน่อย
เหรอ เอาเหรอ
ฝรั่งเยอะคนเที่ยวก็จะเป็นแบบเด็กแนวแนวนิดนึง
อ๋อมันจะต้องเฉพาะกลุ่มเหรอ
ใช่มันเฉพาะ คือบางร้านก็เป็นร้านแบบค็อกเทลไปเลยบางร้านก็จะเป็นสไตล์จีนไปเลย
อ่า มีแบบนมเย็นไหมร้านนมเย็น
มี
เอาแบบนมเย็นอ่ะ
แต่เย็นเป็นบางเวลานะ <laughs> แล้วจะไม่ยังไงเนาะวันนี้ขออนุญาตนางแมวป่านะครับมาร้านแรกก็คือร้าน Wallflower
แหม วันนี้มัคคุเทศก์กูนี่คล่องเหลือเกินนะฮะ
<laughs> ใช่
วันนี้เดี๋ยวจะดื่มกับเพื่อนหน่อย
เฮ้ย
แต่ว่า
ตีไม่เคยลืมนะเมนูโปรดของเฮีย คือ <laughs> มาริบูพายแอปเปิล ตีจำได้ตลอด
อายเขาอันนั้นเดี๋ยวไปชงกินที่บ้านเองก็ได้
<laughs> โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยววันนี้ลองพวกแบบว่าให้เขาแนะนำอะไรที่มันแบบว่า soft ๆ
เพราะที่เนี่ยแต่ละร้าน character ไม่เหมือนกัน
เป็นแบบคนที่ดื่มไม่ได้แต่อยากจะ act
ได้ ไม่ซีเรียส
หวานหวานได้ไหม
ไม่จำเป็นต้องมาหนักที่นี่
ใช่ผมไม่ไหวแต่ว่าเพื่อนเอาอะไรเหล้าขาว
กินสบายๆได้ เดี๋ยว
มัคคุเทศก์เชิญแนะนำร้านนี้ว่านี่มันสำคัญยังไง
เมนูไง สำหรับร้าน Wallflower นะครับก็คือถ้าช่วงกลางวันเขาจะขายดอกไม้แล้วเขาก็จะมีขายกินดื่มด้วยมีดาดฟ้าแล้วก็มีชั้น2
กลางคืนก็ นี่โต๊ะที่เราจองไว้
ทีมงานpower น้อยได้โทนเล็กนิดนึงนะฮะ ข้างในทีเว้ย
เอาข้างในเหรอข้างในเหรอ
ข้างใน
pastries แสดงว่ามีอาหารสิ
มีอาหาร
งั้นวันนี้ผมกินข้าวก็ได้นี่ <laughs> ไอ้มัคคุเทศก์จะต้องให้กูเล่าให้ได้
ไปเลยดีกว่าเร็วเสียเวลา แต่นี่คือบรรยากาศเวลามากินมาได้ชิลๆเบาๆมีทั้งแบบไม่มีแอลกอฮอล์ก็มีนะ
ไม่เอาม็อกเทลมันก็อร่อยแล้วพี่ครับสวัสดีครับพี่
Signature Cocktail สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับพี่
ทางร้านเราจะมีเป็น signature cocktail นะครับ อย่างตัวRosy Straight Bar เป็นสาย
ใจไหม
fruit cocktail นะครับ
อะไรที่เป็นแบบว่าค็อกเทลที่เบาที่สุดสำหรับคนที่
สาวๆมากิน
สาวๆนี่แหละครับ
ดื่มแล้วคอไม่แข็งเลย
ต้องอันนี้เลย
ตัวนี้เลยครับ ตัวนี้คือขายดีที่สุดของร้านเรา
งั้นจัดหนึ่ง
หนึ่งแก้ว
ให้ไอ้หนวดนี้หน่อย
ได้ครับ ได้ครับผมยินดีครับ
<laughs> ใช่ อีกสักเมนูหนึ่งครับพี่ค็อกเทลเหมือนกัน
ได้ครับเอาเป็นแบบ
อันนี้แบบว่าขอแบบว่ามีดีกรี
แรงไหมครับ
มีดีกรีขึ้นมาหน่อย
เป็นตัว New York Charm นะครับ เป็นค็อกเทลใน way สายสไตล์คล้ายๆกับ Old Fashion
เอาเป็นสองเมนูนี้
โอเคโอเคสอง
ได้ครับ
ที่
แล้วของกินมีอะไรน่าสนใจ
อย่างเป็นเนื้อแดดเดียวหรือว่าหมูแดดเดียวไหมครับ
กลายเป็นเนื้อแต่เดียวเลย
เนื้อ ผมก็ไม่กิน
เนื้อไม่ได้
หมูได้
หมูแดดเดียวได้ไหมครับ
ได้
ลองดู
นี่ได้ลองดู
พี่บอกหน่อยร้านนี้เปิดวันไหนเวลาอะไรบ้างครับ
ขอบคุณครับ ร้านเราเปิดจันทร์ถึงอาทิตย์เลย
ครับ
แล้วก็special ก็คือว่าเราจะมี entertainment วันศุกร์กับเสาร์นะครับ
ฮะ ครับผม
มีอะไรมี
ฟอ
ยังไง
วงมีอะไรมี
สองใช่ครับ เราจะมีfull band
อ๋อ
นะครับชั้น 2 นะครับ ส่วนชั้นบนก็จะเป็นแบบบรรยากาศ rooftop นั่งชิลๆสบายๆนะครับ
ชิลๆสบายๆ ครับผม
เราเปิดตั้งแต่ 6 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนนะครับ
โอเค
ยินดีครับผม
โอเคพี่เท่า
เอาตอนนี้ก่อนแล้ว
ยินดี
นี้
กันครับขอบคุณ
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
พี่ขอบคุณครับ
ครับผม
ครับ
เอาเบียร์เราหนึ่ง
ได้ครับ
ถ้าหนูสั่งเองอ่ะ
ใช่
ครับผมยินดีครับ
อ๋อถ้าผ่านตรงนี้ มันจะลงบัญชี คือเพื่อนผมเวลามานั่งร้านเหล้าเนี่ยจริงๆไม่ต้องสั่งเครื่องดื่มก็ได้สั่งแค่ไก่แช่เหล้าก็ได้สั่งไก่แช่เหล้าหน้าแดงไม่แพ้คนที่กินเป็นแบนเลย
เดี๋ยวร้านสุดท้ายไอปลาเห่า เดี๋ยวผมจะให้ได้ลองไก่แช่เหล้าที่เมาที่สุดในโลก
ครับ คุณจะสั่งไก่แช่เหล้าเดี๋ยวเนี่ย
จะสั่งให้ดูเมื่อก่อนเราเที่ยวที่ไหนเพื่อน
เมื่อก่อนเราเที่ยวที่คาเฟ่เดอะม็อกอาจจะพูดไปที่เที่ยวจริงๆนะคือจริงๆเราสองคนไม่ค่อยเที่ยวแต่ว่าเรามีงานอดิเรกก็คือเป็นดีเจเปิดแผ่น scratch ก็คือผับดีเจนะไม่ใช่แค่ดีเจวิทยุดูทำเหมือน act นะแต่ว่าเป็นจริงๆนะแต่เป็นจริงๆนะ ก็ คือ
ผมเมาเลยครับอยาก
<laughs> ไป
นี่เขาชื่อว่า DJ Big Smoke
Big Smoke
อันนี้ DJ Taro
ใช่ทาโร่เพราะฉะนั้นก็มีไปบ้างแต่ว่าเราไม่ใช่สายดื่ม
อันนี้คือไปเปิดแผ่นแต่ว่าถ้าไปเที่ยวเลยเนี่ยคุณก็มีพวก
ถ้าเที่ยวเลยเนี่ย
นั่งเล่น
แม่ <laughs> งเลือกเป็น
ข้างนั่งเล่นชื่ออะไรนะข้างนั่งเล่นชื่ออะไรนะ
เอสโคบา
มันจะเป็นข้างๆอยู่ในเครือนั่งเล่นนี่แหละแต่มันจะเป็นแบบเพลงตื้นหน่อยทางเรายืนแบบคนน้อยๆหลวมๆมึงดูของโรซี่มึงดูหน้าตาก่อน
เป็นร้านเปิดแผ่นเปิดแบบตืดเนี่ย ใช่
เนี่ยกูถามว่าเขาจะวางตรงหน้ากูเหรอเวลาเสิร์ฟอ่ะเขาก็วางตรงหน้าเมียกู
หนักๆก็คือเป็นผลไม้ของเขา
มี
มีสับปะรดราสเบอร์รี่บลูเบอร์รี่แล้วมีอะไรอยากคุยกับเพื่อนผมคุยตอนนี้เลยนะเพราะหลังจากนี้เพื่อนผมจะไม่ใช่คนเดิมไอ้
ตัวสวรสฝานมาเลย เป็นโอ้ยเป็นไงอะทำไมหน้าเบ้อะ
ผมแรงว่ะผมแรง
ทำไมเบ้อะ เหรอ
มันมีรสเหล้าอ่ะมันมีกลิ่นของแอลกอฮอล์คือผมไม่ได้แยกเก่งขนาดนั้นนะผมว่ามันอันนี้ค่อนข้างเข้ม เหรอ
เหมือนน้ำผลไม้แต่โอเคมีขมปลายนิดๆผลไม้เหมือนกินน้ำพันช์
แต่เบสเป็นผลไม้ อ๋อเหรอ
น้ำพันช์อย่ามายุ่งกับกูดิ
เฮ้ยจะขอจิบแล้วไม่ให้ด้วย
อะไรอะของกูเออ
ลองจิบของกูป่ะ
ไม่
<laughs> ของผมเนี่ยไม่รู้สึกถึงอะไรนอกจากแอลกอฮอล์เลย
ไหนลองดิลอง มาลอง
ผมขอลอง
เบาๆเอ้ยอย่ากินเยอะนะมันต้อง
โคตรอร่อยเลย
เอามัน
กินโคตรง่ายเลย
ของกู นิวยอร์กชาม
คุณลองนิวยอร์กชามเลย
ผมนี่คนนิวยอร์กอยู่แล้ว
<laughs> คนนิวยอร์ก
โอเคเรื่องน้ำนี่มันเหมือนพันช์แต่ว่ามันจะมีรู้สึกว่ามันมีขมๆหน่อยใช่ไหมคือจะกินให้มันเหมาะสมเนี่ยก็คือต้องกินเนื้อด้วย
ของผมทรมานทุกจิบเลย ไม่แต่ว่าถ้าคนชอบกินชอบดื่มเนี่ยบางคนอาจจะถูกทางแต่ว่าเราไม่ผม
ทรมานทุกจิบเลยเหรอ
<laughs> มัน
ทรมานทุกจิบเลยเอาล่ะเริ่มรู้สึกร้อนละ
ใช่ดิ
เราหาอะไรแบบว่าอยู่ให้มันอยู่ท้องหน่อยอันนี้มาละ
ร้อนแล้ว ดี วันนี้ที่เราสั่งมาก็จะมีหมูแดดเดียวแล้วก็เฟรนช์ฟรายจริงๆเมนูเขามีอีกเยอะมากเลยนะ
เฟรนช์ฟรายเนี่ยเป็นเฟรนช์ฟรายไทยอโรมา
<laughs> อันนี้มันพูดเองนะ
ไม่จริงๆไอ้
กูไม่เห็นว่า กูไม่เห็นเขาพูดเลย
มึงไปเอาเมนูมาอ่านมันเป็นแบบว่าสมุนไพรไทยเว้ย
จริงป่ะเนี่ย
เดี๋ยวจะดูไอ้ผงนี่คืออะไร
เฮ้ย อะไรอ่ะไอ้ฝอยๆนี่คืออะไรวะ
กระดาษสา
<laughs> ไอ้ว่ากระดาษสามให้ส่วนฝั่งนี้เป็นหมูแดดเดียวก็ธรรมดาอาหารกินกับเครื่องดื่มอาหารใช่ไหม
โอ้ยอาหารดี
คุณแล้วต้องกินง่าย
อันนี้คือจะหลังมือให้นะบอกว่าเหมือนไม่เหมือนนะคือข้าวคั่วพริกเกลือด้วยแล้วก็ใส่เป็นเหมือนแบบเนี่ยมีแครอทมีอะไรด้วยเนี่ย
เหรอ มีกระเทียมโทนคือถ้ามาปุ๊บมากินข้าวมาอะไรมาให้จบร้านนี้ก่อนได้ ก็คือกินข้าว
สมมติว่าไม่ได้กินข้าวมากินที่นี่
ไม่ได้กินข้าวมากินที่นี่ก่อนได้ แล้วก็มานั่งจิบๆเล่นๆร้านนี้ผมว่า ห้องเขาเยอะมีชั้น2แล้วก็มีชั้นดาดฟ้าซึ่งผมว่ามัน
เฮ้ยดาดฟ้าชิวกว่า
ชิล
ดาดฟ้าชิวกว่า
ใช่
มาเช็คบิลมาละ
อ่ะ
ราคาอาหารทั้งหมด 1,480 บาท 4 อย่าง อย่างโรซี่นี่ก็ 360 คือพวกค็อกเทลนี่ประมาณ300 กว่าบาท
โรซี่ด้วย โหแต่เท่ากัน
New York Times 380 แล้วก็
นี่ 380
หมูแดดเดียวคุโรบุตะแต่เป็นคุโรบุตะนะ
โอเค
280 ลมมันย้อนโทษทีเฟรนช์ฟราย220
โอ้โห
แล้วก็เบียร์ลาว240
อันนี้เดี๋ยวบอกให้พี่เขาแยกบินได้ไหมเอาเบียร์ลาวแยกบินเลย เอาจริงนะเพื่อนกูไม่ได้แสดง
เราไม่เหมาะกับการไปบาร์
ออกจาก Wallflower ออกมาก็จะเจอร้านที่2ของเรานี่ Brown Sugar
คุณแนะนำซิ Brown Sugar แต่เป็นร้านที่เราได้ยินมานาน
ข้อมูลก็น้อยเหมือนกัน คือผมแค่เคยได้ยินว่ารุ่นพี่เขาเที่ยวกัน Brown Sugar เป็นร้านที่แบบ
เป็นแจ๊ส
เป็นแจ๊สเน้นแจ๊สเป็นแจ๊สบาร์
เป็นแจ๊สเป็นแจ๊สสปุกนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊ก
ไม่เอากุ๊กกุ๊ก คนละแจ๊สคนละ
หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย
ร้านนี้ที่นี่เป็นสาขาที่3นะครับเขาบอกว่าสาขาแรกอยู่หลังสวนสาขาที่2อยู่ป้อมพระสุเมรุและเนี่ยสาขาที่3คืออยู่ซอยนานา
เป็น location ที่3
สาขาเดียวแต่เป็นโลที่3
เนี่ย ก็คือย้ายมา3ที่แล้ว
เอาเป็นว่า2ที่แรกไม่ต้องไปตอนนี้ Brown Sugar อยู่ที่นี่ ที่นี่เนี่ยมีดนตรีสดทุกวันแล้วก็ทุกวัน
เหรอ
3 ทุ่ม 45 เป็นต้นไปเนี่ยจะมีแจ๊สให้เล่นให้ฟังไปลุยกันดีกว่า ไปเพื่อน
เรา ฮะ
ตื่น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 ถึงเป็นร้านแจ๊สแต่ไม่น่าเชื่อพี่ปูพงศิษฐ์ยังมาเลยนะมึงพี่ปูมา
อุ้ยมันคลาสสิกบรรดาพี่ๆนักดนตรีอะไรอย่างเงี้ยก็มาเล่นกัน
คุณปณิสรามาไหมคะ
ปณิสราพิมพ์ปรุ
จริงๆผมว่าทางเขานะทาง Brown Sugar เนี่ยทางปณิสลากับคุณกี้นะ
ไม่แน่นะ ไม่แน่นะ ใจหายเหมือนกันนึกว่าปณิสราไม่ใช่นึกว่าปณิสรา เฮ้ยเอาเครื่องดื่มไปเลยผมเอาของกินดีกว่า
ขออนุญาตดูหน่อย ใส่แจเขาต้องกินอะไรกันอ่ะ
สายแจ๊สเหรอกินแซกโซโฟนเข้าไปมั่ง
เบียร์
นะกินพวกแบบว่ากลองแต๊กเข้าไป อาหารนี่แนะนำอะไรฮะแบบว่า อร่อยอร่อย จัดมาหนึ่งเอา passion fruit คอมบูชา
ผมขอจินโทนิกครับ ถึงเพราะขนาดนี้
ไม่ โอ้ยชีเธอต้องกวนผมเพราะเธอบวชชี
ผมว่านะถ้าคนแบบต่อให้เป็นนักดื่มหรือไม่นักดื่มคือเป็นสายแบบอยากจะลองประสบการณ์ใหม่ๆอ่ะมาซอยเนี้ยสนุก
ก็มากินข้าว
เออมากินข้าวด้วย
เดี๋ยวดูขาหมูเยอรมัน
อ่ะมีคนเขาถามว่าแล้วตกลงเรื่องงานแต่งของมึงเนี่ยมันเกิดอาเพศอะไรขึ้นเหรอ
เอางี้ คือชีวิต
<laughs> อ่ะแล้วยังไงงานแต่งที่บอกว่ามัน
ชีวิตผมเนี่ยจำว่าตัวเองเมาได้เนี่ยนะ3 ครั้งในชีวิตครั้งแรกคือสอบเสร็จตอนประมาณสักม.6
อ๋อสอบเสร็จวิชาสุดท้าย
ประมาณม .6 วิชาสุดท้ายกลับบ้าน
เออ
ผมซื้อเป็นเหมือนแบบ
คุณกินคนเดียว <laughs> อ๋อเป็นการฉลองเรียนจบฉลองเรียนจบฉลองเรียนจบ
Breezer แบบว่าเปอร์เซ็นต์น้อยๆ
อ่าหวานหวานหน่อย
ครึ่งขวด
ขอบคุณครับเป็นไง
เปรี้ยวๆ
<laughs> หลังๆดื่มไม่มีแอลกอฮอล์แล้ว
นั่นคือครั้งแรกที่ผมดื่มแอลกอฮอล์แบบว่าเอง
อะไรไง อันนั้นคือเมาครั้งแรก
อ้วกมาเป็นสีฟ้า
อ่า
อันนั้นคือครั้งแรกอันนั้นคือครั้งแรกรู้แล้วครั้งที่สอง
ก็ปกติคนไม่ดื่มอ่ะ เออ
น่าจะอกหัก น่าจะเบียร์สัก ขว
ช่วงมหาลัยมั้ง
ดสองขวด
เออ
อ้วก ครั้งที่สามนี่มันเหมือนข้ามขั้นเลยก็คืองานแต่งงานเนี่ยวันนั้นเนี่ยผมแชมเปญเยอะมากใคร
แล้วแชมเปญมันแรงๆด้วย
มาชนก็กินใครมาชนก็กินเพราะว่า
ชนหมด เพื่อนเจ้าสาวชนก็กินเพื่อนเจ้าบ่าวชนก็กิน
ครั้งเดียวในชีวิตอ่ะงานผมเนี่ยเสร็จประมาณช่วงบ่าย
ไปงานเที่ยง
เรากินกันตอนบ่ายสอง
ใช่
4 โมงเย็นนี่คือหา
<laughs>
มเผือกเข้าไปที่ห้องนอนนะ
ซึ่งภรรยาเขายัง สนุกสนานกับเพื่อนเขาอยู่เลยนะแต่ว่า
นี่ภรรยาดื่มแทนไปเยอะแล้วนะแต่ผมถือว่าวันนั้นแชมเปญหลายแก้ว
ใช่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  ภรรยาช่วยกันไปเยอะ
ผมก็อ้วกแตกนะอ้วกแตกเนี่ย4 โมงเย็นแล้วก็สลบไปตื่นมาตอน2 ทุ่มปวด
สั่งหรือยังตื่นมา2 ทุ่ม
มันยังแบบ
มันค้างมัน
เข้าไปถอดเกง
อ่า
นั่ง เบ่งได้แป๊บเดียวอ่ะไม่ทันได้ตุ่มอ่ะ
อ่า มันขึ้นมันขึ้นมันย้อนมันย้อน
แล้ว
เข้าใจเลยเข้าใจเลยอะ
ลงตั้งแต่นี่
อ๋อ
เข้าใจไหมมันคือเราจะเอาให้ลงชักโครกผมนั่งคิดกับตัวเองอยู่ประมาณ15 นาที
<laughs>
กูเช็ดอะไรก่อนตอนนี้
แล้วหลังจากวันนั้นเนี่ยผมก็ไม่เคยเห็นมันกินอีกเลย
ก็จนวันนี้นี่แหละ
ใช่แล้วมันเนี่ย
เดี๋ยวเรารอขาหมูเยอรมัน
กูลืมแล้วมีขาหมู
เดี๋ยวเรารอขาหมูเยอรมัน
เรานั่งกันมาสักพักแล้ว เครื่องดื่มกำลังจะหมดแล้วแต่ขาหมูอยู่ไหน
เดี๋ยวดิเครื่องกำลังมาจากเยอรมัน
ฮะ โอ้โห
ใจเย็นใจเย็น
เราลองดูก่อนว่าราคาของเครื่องดื่มร้านนี้เป็นยังไงบ้างเพื่อนแพงไหม
ผมเนี่ยสั่ง Passion Fruit Kombucha เป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพให้ความสดชื่น
อืม
เพิ่มโปรไบโอติกจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้อันนี้เนี่ยราคา 160 บาท
เฮ้ยโอเคไม่แพง
โอเคก็คือไม่มีแอลกอฮอล์
ส่วนผมเป็นจินโทนิก220 บาท
แล้วขาหมูเยอรมัน400
กว่า
400 นิด
ก็โอเคผมว่าก็ไม่ได้โหดไป
ประมาณนั้น
ไปเดี๋ยวเราไปเจอร้านที่
เจออะไรเรายังไม่ได้กินขาหมูเลย
เดี๋ยวห่อกลับบ้านให้
ไม่มีใครอยู่กับมึงในขาหมูเนี่ย
และตอนนี้
ครับ
ขาหมูก็มาถึงแล้ว
ไม่น่าเชื่อ ลำบากกันไปหมดเนี่ยขาหมูมึงเนี่ยตอนนี้เรามาถึงร้าน3แล้ว
มาแล้ว
นี่คือปลาเห้า
ปลาเห้าปลาแปลว่า8
เพราะนี่คือเลขที่เขาเลขที่8พอดี
แล้วก็เฮาเนี่ยแปลว่าบ้านก็คือบ้านหลังที่ 8
เหมือนมึงฟังคนเมาพูดอยู่อ่ะมึงอยู่ที่ว่ามึงจะเชื่อหรือเปล่า
ดิสเครดิต
สำหรับบาร์เห้าที่นี่เป็นบาร์4ชั้นชั้นล่างนี่จะเป็นบาร์เครื่องดื่มมีอาหารขาย
จ้ะ
อาหารก็จะเป็นโทนแบบ
จีน
จีนๆหน่อยอย่างที่บอก
เขาจะฟิวชั่นอะไรที่มันเป็นจีนเข้ากับแบบว่าอาหารปกติ
ใช่
ซึ่งอร่อย
ที่มีไก่แช่เหล้าที่เล่าให้ฟังไป
เดี๋ยวสั่งมาแล้วไก่แช่เหล้าที่เมาที่สุดในประเทศ
ซึ่งไม่รู้ว่าไก่แช่เหล้าจะมาทันที่เราถ่ายกันหรือเปล่า
อีกแล้วเหรอวะ
ไม่รู้กูไม่รู้เหมือนกันชั้น2จะเป็นเหมือนห้องนั่งเล่น เหมือนกับคือชั้น3ชั้น4จะเป็นที่พักไป <laughs> เดี๋ยวเลี้ยวเดี๋ยวเลี้ยวเฮ้ย ไปไหนอะ
ตั้งนั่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 ง
อันนี้คือ
พอน้ำลายยืด
หนึ่งในหุ้นส่วนเจ้าของร้านคุณโน้ตคุณโน้ต
สวัสดีครับ
เมนู
สแกนเลยฮะสแกนได้เลย จะสแกนมือถือฮะสแกนดิ
วุ่นวายยุ่งยาก
คุณบอกหน่อยว่าร้านคุณเปิดวันไหนเวลาอะไรบ้าง
เปิดทุกวันครับปิดวันจันทร์วันหนึ่งครับ
อ๋อวันจันทร์หยุด
เปิดทุกวันไม่ได้แปลว่าปิดวันจันทร์วันหนึ่งเปิดทุกวันต้องเปิด7
อ่ะเปิ
วัน
ด6 วันครับปิดวันจันทร์วันหนึ่ง
หยุดวันจันทร์
หยุดวันจันทร์ครับถ้าวันธรรมดาจะ เปิด5 โมงเย็น
ถึง
เที่ยงคืนครับ
โอเค
ถ้าศุกร์เสาร์ปิดตี 1
แล้วก็เครื่องดื่มค็อกเทลมีอะไรโชว์มั้งวันนี้
เฮียอยากได้แบบไหนเฮียอยากได้แบบไหน
เอาแบบเปรี้ยวๆ
เข้ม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 เหรอเข้มเข้ม
ไม่เข้มอะไรไม่เอาแบบไม่มีเหล้า
กินง่ายๆแต่ขอมีแอลกอฮอล์หน่อย
เอากำไปกำไป
มีเหล้าป่ะกำไป
นี่
ไม่เอาไม่เอา
น้อยมากน้อยมาก
แต่น้อยมากแต่น้อย
ไม่เอา
กำไป
มากมึงก็ไม่ต้องกินหมดเนี่ย
โอเคโอเคโอเค กำไปนี่มันเป็นอะไรกับอะไร
มีเจนมีเบียร์มีเบียร์คิรินมีจินมีเบียร์มี
ดูเหมือนมึงยังท่องไม่คล่องเลยเนี่ยเอาค่อยๆ
ส้มยูซุมีส้มยูซุเปรี้ยวๆเนี่ยทางเฮียเลย
ยูสุ เปรี้ยว
แล้วก็ เสาวรสมีเสาวรสอร่อยอร่อย
สับปะรดสับปะรด อร่อย
เดี๋ยวรอครับ
โอเคไปรอ
ก็คือ
เตี๋ยวอะไรเตี๋ยวอะไรเตี๋ยว
ข้างนอก
ผมแอบสั่งไปแล้วผมขอจินโทนิกแก้วหนึ่งเลยครับ
โอ้กินไม่ได้แบบ create เลย
อ่ะแล้วมันมีอะไรอีกอ่ะเนี่ยมีอะไรอยากจะขายไหม
มีอะไรโชว์ให้มัน
ตีอยากได้แบบไหน
ผมได้หมด
ได้หมด
คุณสั่งให้หน่อยแล้วกัน มึงเคยเห็นมันเต้นขนาดนี้มาแล้ว ผมแปลก เราไปสั่งเครื่องดื่มสั่งเมนูอาหารมาแล้วคุณยังไม่ได้กินข้าวใช่ไหมสังเกตจากการสั่งคุณเหมือนคุณยังไม่ได้กินข้าว
กินมาแล้วจากบ้าน
โอ้โหสั่งแต่ละอย่าง
คนไม่กินเหล้าก็เน้นกินของคาวเขาบอกว่าเพื่อนคนไหนที่ไม่กินเหล้าคนไหนที่ไม่กินเหล้ามันก็คือตัวเปลืองกับ
ก็ได้ไม่มีปัญหา ก็ถูก
เปลืองมิก
ก็ใช่
ก็คือกูนี่ไง
วันนี้ไม่ชวนแม่มาด้วยอ่ะ
เสียเวลา
จริงๆเทปเนี้ยปุกกี้กับแม่น่าจะมานะสองแม่
เคยกินด้วยกันไหมคะ
ก่อนหน้านี้ตอนเราถ่ายเนื้อคู่ก็มีไปต่างจังหวัดด้วยกันก็กินตอนนั้นแหละ
เออ
ไม่ได้กินกันบ่อยก็
ใช่
ไม่ถึงกับร่างทองไม่มี
ไม่มี
แม่ก็ดูแลตัวเองอยู่แต่ที่เห็นเปลี่ยนน่ะจะเป็นอีกคน
คืออะไร
หลัง
อ๋อ
พี่บัวมีครั้งไหนที่แบบหลุดจัดๆเลยไหม
เพื่อนเราจะแต่งงานเริ่มต้นคือเจอที่นี่อยู่กันประมาณเกือบ10 คนน่ะแล้วพอมีใครพูดมาไม่รู้ว่าเราไปต่อไหนกันดีไหมก็เลยไปต่ออีกที่ระหว่างที่อยู่อีกที่น่ะก็มีโทรศัพท์เข้ามาเป็นเบอร์ภรรยาตอนนั้นยังเป็นแฟนยังไม่ได้แต่งงานก็ถ้ารับตอนนี้มันไม่สนุกแล้วล่ะก็เลยไม่รับ หลังจากสายแรกที่โทรมาก็พี่ประมาณนะเกือบ60 สาย ใช่ก็คือสุดท้ายแล้วผมก็เลือกที่ตัดสินใจที่ผมไม่กลับบ้าน ผมไปนอนบ้านแม่งนี่แหละ
อันนี้คือเจียวเสฉวนฮะ
เกี๊ยว
เกี๊ยวเป็ด
เป็ด
เดี๋ยวเป็ด
นะฮะเดี๋ยวจะลองชิมให้ดู
ได้คุณต้องชิมว่าผมกินไม่เป็น
ฮะ
เกี๊ยวเป็ดผมกินไม่เป็น
โง่ไม่เนี่ย
ไอ้โง่ไม่ได้
เต้าหู้อ่ะเต้าหู้ได้ไหม
ชิมโชว์ไปเลย ได้
อร่อย เปรี้ยวๆขมๆปลาอีกแล้ว
กินง่ายๆ
เดี๋ยวจะลองเกี๊ยวเป็ดให้ ลุย
เกี๊ยวเป็ด
อร่อยมาก เป็นเกี๊ยวแล้วก็ไส้เป็ด
นี่ไม่มีเหล้านะมึง
อะไรอ่ะซุปอะไรอ่ะไอ้ขนลุกขึ้นมาเลย
อันนี้คืออะไรวะ
นี่อะไรอ่ะ
มีค็อกเทลครับ อ้าวมีค็อกเทลอะไร
<laughs> ก็ว่าอยู่มันมีเหล้า
ซดเป็นซุปเลยอะ
มันชื่ออะไรมีชื่อไหมมีชื่อไหม
ซดเป็นซุปเลย
Drunken Mistress ครับ ก็จะมีแบบมีจีนเหมือนกันมีจีนมีลิ้นจี่ครับ แล้วก็มันมีเครื่องเทศ 5 ชนิดไซรัป
แล้วตอนนี้มีหอมซอยตกลงไปด้วย มึงเอาหอมซอยขึ้นมาก่อนและนี่คือเต้าหู้ผสมกุ้ง
เต้าหู้กุ้ง
อันนี้ homemade ketchup
อันนี้จิ้มกับอะไรอ่ะ
เนี่ยเต้าหู้เนี่ยมันเป็น
เป็ด อ๋อจิ้มกับเต้าหู้
homemade ketchup นะเว้ย
ketchup ทำเอง ketchup ทำเอง
นี่เอาเนี่ยลองดูอ่ะมึงเอาดูมึงเอาดู
จิ้มถั่วเหลืองเดี๋ยวผมลองดู
มันเหมือนทอดมันมี ไม่พอใจอะไรอีกอ่ะ
แต่ก็ไม่รู้สึกถึงความเป็นถั่วเหลือง่
ก็ใช
กินได้
ไม่ อร่อยไม่ได้แค่กินได้
<laughs> ให้คนไม่กินเต้าหู้กินได้
อ๋อคนไม่กินกินได้ถึงเวลาของพระเอก
เพื่อนผมไม่จำเป็นต้องสั่งเครื่องดื่มสั่งแค่ไก่แช่เหล้าของปลาเห้าก็หน้าแดงได
นี่อันนี้คุณแช่ด้วยเหล้าอะไรฮะ
้
เหล้าจีนครับ
เหล้าจีนวิธีกินไก่แช่เหล้าของที่ร้านปลาเห่านะครับที่ถูกต้องให้คีบขึ้นมานะครับแล้วสะบัดเหล้าทิ้งก่อน
ยังไง ยังไง <laughs>
แล้วก็ใส่ขิงเข้าไป เยอะๆหน่อย
ไอเม็ดนี้เขาเรียกอะไรนะ
เก๋ากี้เก๋ากี้
เกากี้เกากี้เกากี้
เก๋าเจ้งอะมึงอะเก๋าเจ้ง
เพิ่ม memory เกาเช่ง
เยี่ยม มาแล้วแนะนำว่าที่จอดรถหายาก
เออที่จอดรถหายากจริง
แล้วก็ถ้ามาดื่มเนี่ยมาแท็กซี่ดีกว่า
ไม่ คนขับอยู่แล้ว
มารถสาธารณะ
จริง
นะมีรถไฟฟ้ามาถึงไหมที่นี่
โซนนี้ที่จอดรถน้อย
มี รถไฟใต้ดินครับขึ้นหัวลำโพงครับ
ขึ้นหัวลำโพงแล้วก็ต่อรถไฟอ่ะ
แล้วก็เดินมาได้ครับเดิน
มอไซค์ 3 ล้อเลยก็ได้
อ๋อเดินมา
ถ้าเดินก็
อืม
ขยันหน่อยก็500 เมตร
ตอนนี้ราคาก็มาถึงแล้ว
ครับผม เขย่าทำไมแม่งมีแบบ
คันไปนี่แก้วนี้ 368 บาท Drunken Mistress ที่มันเป็นซุป อันนั้น328 บาทจินโทนิกของมึง
200 กว่าไหม
แพงสุด428 บาท ราคาสูงจังเลยไก่แช่เหล้า218 บาท
ถูกจริงเหรอ
ถูกกว่าเยอะ
ถ้าเราอยากดื่มเรามาสั่งไก่แช่เหล้าแทนก็ได้
ดีกว่า เต้าหู้ทอดนี่188 บาท
ครับ
แล้วก็เกี๊ยวเป็ด
200เท่าไหร่
268โดยที่ทางร้านนั้น
โอเค
ได้มอบขนม
เสียงใจ
เซียงจาให้1
แล้ว
อัน
เอาเป็นว่าสำหรับ EP นี้นะครับก็ถือว่า นานๆจะได้พาเพื่อนรักออกมาเที่ยวแบบนี้ก็ถือว่าพิเศษมากเราขอ2 EP ได้ไหมอ๋อง
เดี๋ยวมีอีกหลายย่านเนี่ยพ่อ
คราวหน้าเราขอพาแม่ๆมาด้วย เอาเป็นว่าชอบไม่ชอบยังไงเราบอกมาแล้วกันเราจะพยายามหาที่แปลกๆใหม่ๆพาแบบหนีเมียมาเที่ยวอย่าลืมนะว่ารายการเรา
เดี๋ยววันนี้เราจะเมาไม่ขับกัน
ไม่ ดีกว่า
ใช่เราจะเรียก You Drink
You drink I drive
ซึ่งวันนี้นะครับก็สนับสนุนโดย You Drink
ไม่ เขายังไม่ได้เข้าเขายังไม่ได้เข้า
เนี่ยเห็นไหมช่องทางเรามี
ใช่ใช่ วันนี้เดี๋ยวเราขอไปลุยกันต่อเดี๋ยวเจอกัน EP หน้านะครับผมชนเพื่อน
นี่อะไรอะอะไรโง่ปะเนี่ยแต่ตรงนี้ เอา
ตอนนี้มันแตะตรงไหนอะ มึงยังแตะผิดเลยอย่าเพิ่งเมื่อกี้มึงแตะตรงนี้กูเห็นมึงแตะตรงนี้กูแตะตรงนี้
แต่ไหนวะแต่ไหนวะ
เดี๋ยวมึงด่ากู
ไอ้เหี้ย
กูเห็นตามึงยังมองก้นอยู่เลย
เอาอะเอาเยอะ
เอ้ยแปลกเว้ย
เฮ้ย เป็นไง
เฮ้ยอร่อยอ่ะ
คือมึงช่วยรีวิวอย่างอื่นอีกนิด
มันหวานผลไม้
รสชาติเป็นไงหวานผลไม้
มันกินง่าย
พูดบรรยาย
แบบ
ออกผลไม้
หน่อย
มีแบบ feel แบบส้มๆ citrus
นี่
เราผิดหมดเลยนะ
<laughs>